Baby Doge ตอนนี้นะครับ เรื่องของแนวโน้มเนี่ย ผมต้องพูดเลยนะว่า มันมีแนวโน้มมากขึ้น มากกว่าเหรียญอื่นอีกนะ ในที่ติดโผด้วยกันนะครับ มีคนเรียกร้องถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นรายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ Baby Doge ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจะมีการเข้าวีนนะครับ เข้าวีนก่อน อ่า เหตุผลเนี่ย อย่างแรกนะครับ คือเรื่องของชุมชนเนี่ย มีการเพิ่มถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในการ pressure นะที่จะทำให้เหรียญต่างๆเนี่ย มันมีการขับเคลื่อนไปได้ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นในในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เรียกร้องให้ Binace เนี่ย list เหรียญ Baby Doge สักทีนะ จริงๆ เหรียญอื่นมันมี เหรียญที่ติดโพอย่างไซตามะ อย่างคิชุ อย่างโฟกี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือว่า อ่า มัน มันต้องมีปัจจัยหลายอย่างด้วยที่สนับสนุน และปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือชุมชนนะครับ ที่จะผลักดัน และกระดานน่ะที่จะเข้าไอเหรียญน่ะที่จะเข้าไปในกระดาน Binace เนี่ย มันต้องผ่านการโหวตนะครับ มันจะมีเว็บไซต์ในการโหวต Baby Doge เนี่ยติดโผผมพูดนะว่ามีการเลือกมากที่สุด เอาละนะ น้ำหนักเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ทาง Baby Doge นะครับ เพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และหลักฐานเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่า Baby Doge เนี่ย คนใส่เงินเข้ามาเพิ่ม เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งเรื่องของราคา ใส่เงินเข้ามาเพิ่มนะครับ และการใส่เงินเนี่ย หลายคนเนี่ยตั้งสมมติฐานว่ามันก็แค่พักไว้เป็นเงินเฟ้อ และผมก็เคยตั้งสมมุติฐานว่า Baby Doge เนี่ยคนใส่เงินเข้ามานะครับ เพราะว่าเหรียญตัวอื่นลง แล้วไม่รู้จะไปแว้นเหรียญไหน ก็เอาเหรียญนี้แหละ อืม มันออกได้หลายอย่างนะ ผมพูดนะครับ ว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ถ้าเกิดผมให้น้ำหนักเนี่ย ผมคิดว่า Baby Doge เนี่ย คนในชุมชนน่าจะดันจริงๆนะครับแล้วก็มีการซื้ออย่างคับคั่งซื้อเพิ่มตลอดเลย นะ ฉะนั้นเมื่อเราดูกราฟเนี่ยของ Baby Doge เนี่ย ตอนนี้นะครับณที่ผมทำอยู่นะครับราคาขึ้นไปถึง สี่พัน ศูนย์แปด ตัวนะครับ สี่พัน ดอลลาร์ ตอนนี้ก็มีการไต่กลับลงมาแล้วที่ สามพันเก้าร้อย แต่มีการไต่ตลอด ฉะนั้น เรื่องนี้เรื่องสำคัญ นะครับมีการไต่ตลอด เอาแหละนะเราก็จะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมันมันไม่ลงเลย มันแทบไม่ลงเลยนะลงแค่ประมาณร้อยเดียว กลางวันเนี่ยอยู่ สามพันหกร้อย นะครับก็มีการไต่ขึ้น สามพันหกร้อย ลง สามพันเจ็ดร้อย สามพันหกร้อย ลง สามพันเจ็ดร้อย เหมือนกับมีการช้อนเราก็ตัดกันตลอด แต่ตอนกลางคืนเนี่ยมันมีคนเข้ามาซื้อมากหน่อย นะครับและก็ราคาเนี่ยมันค่อนข้าง ที่จะไต่ขึ้นไปสูงมากๆ เอาล่ะนะ ฉะนั้น เมื่อเรามาดูเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มันก็จะวัดค่าเรื่องของแรงซื้อ นะครับที่คนพยายามที่จะซื้อ หรือประสิทธิภาพในการซื้อตอนนี้ เหนือแนว กราฟแล้ว ผมต้องพูดประมาณนี้นะว่าเหนือแนวกราฟแล้ว นะครับเส้นต่างๆเนี่ยตวัดขึ้นเหนือแนวกราฟ ยังไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยคือมีคนซื้อช้อนช้อนตลอดเลยนะครับหวังว่า จะรวยกับเหรียญมีมตัวนี้ นะครับฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่า Baby Doge เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ อาจจะเข้าวีน ก่อนนะครับก่อนเหรียญอื่น คนส่วนใหญ่ จะโหวตนะครับ ก็คือเรื่องของ Baby Doge กับ Kishu แต่ Kishu เนี่ย เอ่อเรื่องของคุณสมบัตินะครับแล้วก็มีมีมีวานคองไม่มี แต่ปัญหาคือว่าชุมชนมันไม่ได้เยอะเท่ากับ Baby Doge อย่าง อย่างโฟกี้เป็นไปได้ไหมที่จะเข้ากระดานไปนั้นเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยนะครับคือราคาพร้อม เหลือแต่โปรเจกต์ นะ จะมีโปรเจกต์ Metaverse อีกอะไรอีกแต่คน เข้ามาโหวตไม่พอ ประมาณนี้นะครับฉะนั้น ผมต้องบอกนะว่าเหรียญที่เข้าวีนเหล่านี้ มันมันมีคุณสมบัติของมัน นะครับและมันมีบางอย่างที่ขาดไป นะครับที่คุณสมบัติของมันเนี่ย จะบ่งบอกว่ามันเนี่ย น่าจะมีคุณสมบัติพอที่จะเข้าไปในกระดาน Binance แต่พูดก็พูดเถอะนะครับ ผลโพลออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เราก็น่าจะรวยกันทุกคน ผมพูดประมาณนี้นะ งั้น Baby Doge ตอนนี้นะครับ ก็เข้าวีนแล้วนะครับ แล้วก็กำลังเป็นที่จดจำ ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหลืออย่างเดียว Baby Doge จะเหลือศูนย์ห้าตัวได้หรือเปล่า นะ จะเข้า Binace น่ะ จะเหลือศูนย์ห้าตัวได้หรือเปล่า ผมบอกประมาณนี้นะครับ งั้นเรื่องนี้นะครับ ผมก็บอกไว้แล้วว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ และกำลังจะบอกว่า Baby Doge เนี่ยมันมาแน่ มันมีแนวโน้มที่ดีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีช่องทางที่สามารถติดต่อได้นะครับ คือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับ แล้วเรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วย อยากเข้ามานะครับ ทักไปที่เพจนะ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ เป็นหลักสูตรต้นน้ำ เพราะว่าหลักสูตรต้นน้ำเนี่ยสำคัญนะครับ เหรียญต้นน้ำคือเราจะคุยเรื่องเหรียญต้นน้ำในกลุ่ม อย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อจะทำให้ให้เหรียญต้นน้ำเนี่ยมันมันมี community แต่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็แล้วแต่ละกันใครจะดูว่าแพงหรือไม่แพงนะครับ เพราะว่ามันคุ้มไม่ได้แค่ดูวิดีโออย่างเดียวนะครับ แต่จะเข้ามาพูดคุยเหมือนกับไลฟ์สดนะครับ พูดคุยกันทุกเดือนเลยนะที่เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำนะครับ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกและไตรมาสที่สองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเทรนของเหรียญต้นน้ำมาแน่นอน ผมพูดประมาณนี้นะนะครับ ไม่ได้เชิญชวนให้ให้ลงทุนด้วยนะครับ แต่ลองดูแล้วกันนะครับว่าว่าเหรียญต้นน้ำเนี่ยมันมันมาจริงหรือเปล่า และคุณก็ดูนี่ Baby Doge มันมาแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาทักได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน และ Baby Doge นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ